อู้ ดิ้นอยู่กลางไฮ่นาเลย ตัวบักใหญ่เลยบาดนี้ อู้ แบบใหญ่เลยครับ แบบใหญ่เลยนี่ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มอุบลคนพนมไพรพาม่วน มื้อนี้ครับพี่น้องครับ มายามบ่วงหลังจากที่ห่างไว้หมู่บ้านนี่นะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็สวยแล้วแน่นะครับ บ่ได้พ้อกัน บ่ได้ลงคลิปกะหลายมื้อแล้วครับ มาลุ้นมาเชียร์กันไปนำกันนะครับ ว่าจะโชคจะหมานหรือบ่นะครับ สำหรับมื้อนี้ ไปลุ้นกันเลยครับพี่น้อง พักใหญ่ๆแล้วครับพี่น้องครับ โอ้ย บ่ทันหมานเลยมื้อนี้ บ่วงก็ยังตั้งเทอเลออยู่คือเก่านะครับ เอ้า มาแล้วพี่น้องครับ นี่ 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 มาแล้ว มาแล้ว โอ้ บ่ใหญ่นะครับ บ่ใหญ่ปานใด ลูกมัน ลูกมัน อ่ะ ก็ถือว่าแต้มแรก แต้มแรกมาแล้วพี่ครับพี่น้อง แต้มแรกมาแล้วนี่ นี่ ได้แล้ว ได้แล้ว ได้แล้วบัดนี้ เอาแล้วครับพี่น้อง เอาแล้ว เอาแล้ว อู้ นี่ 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 ติดกอหญ้า ติดกอหญ้าอยู่นี่ ว้าย หมานอีกแล้วครับ หมาน หมานอีกแล้ว ตัวกำลังงามๆนะครับนี่ ไซส์สวยๆ กำลังเป็นหนุ่ม แจ๋ว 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 เอา มื้อนี้ลืมเอากรรไกรตัดเล็บมานำครับพี่น้องครับ โอ้ย บ่ได้ตัดลวด สิได้ปลดเอานะครับ <laughs> อ่ะ ปลดก็บ่ยากนะครับพี่น้อง ปลดก็บ่ยากครับ อ่ะ เราต้องเอาหญ้าเอาหยังออกดีๆซะก่อน ปลดก็ไม่ยากครับ เสียบปั๊บ ไล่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 ขึ้นไปหาจับหม่องแถว จับหม่องอันนี้มันนะครับนี่ จับหม่องขาหน้ามัน แล้วเขาก็รูดบ่วงออก นี่ อีกตัวหนึ่งอยู่ในนี้นะ เอาครับ แต้มที่สองนะครับ แต้มที่สอง ก็ถือว่าไซส์สวยๆนะครับพี่น้อง ถือว่าไซส์สวยๆครับ สองแต้มแล้ว ไปลุ้นกันต่อครับพี่น้องครับ บ่วงหาย บ่วงหาย นี่นะครับ นี่ใส่ไว้ห้อมนี่ นี่หม่องที่หมายนะครับนี่ แนวหมาย อู้ นี่เด้ นี่เด้ เห็นแล้ว เห็นแล้ว อู้ นี่ นี่ มันมานอนอยู่ข้างล่างนี่เอง นี่ นี่ นี่ครับพี่น้อง เออ ไซส์สวยๆอีกแล้วครับ ตัวนี้ก็ถือว่ากำลังงามๆครับ ดูกอ่อนๆ เอา หมานอีกแล้วครับ หญ้าออกก่อนนะครับ หญ้าออกก่อนจังสิปลดได้มื้อนี้ บ่ได้เอากรรไกรมานะครับ บ่ได้เอากรรไกรตัดเล็บมา ฮะ ไซส์งามๆครับ ดูกอ่อนๆ กำลังพอดี ผมจะบ่หักแข้วมันนะครับ เพราะว่าเขาจะไปขังไว้ ไปขังไว้ก่อน แต้มที่ 3 ครับ แต้มที่ 3 อ่ะ เอาอีกแล้วครับพี่น้อง โอ้ เกี่ยวกอหญ้าลุ่มอุ้มเลย โอ้ ตายเลยพี่น้องครับ โอ้ เกี่ยวกอหญ้าอยู่นี่ ตายซ้ำ แสดงว่าติดตะเมื่อคืนนะครับนี่ เอ้า บ่เป็นหยังครับ ตายกะปิ้ง โอ้ แล้วพี่น้องครับ หลักบ่วงหาย หนุ่มอุบลใส่ไว้หม่องนี้นะครับ นี่ นี่ โอ้ นี่แนวหมายไว้นะครับ โอ้ พี่เด้ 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 โอ้ เห็นแล้ว เห็นแล้ว พี่ติงนู่นนู่น พี่น้องครับ โอ้ พี่ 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 มันลุ้นมันไงวะ โอ้ ถือว่าใส่สวยครับ ถือว่าใส่สวย โอ้ หมานอีกแล้วครับ แต้มที่ 6 อ่ะ แต้มที่ 6 มาแล้วครับพี่น้อง โอ้ โอ้ย คือดินแห้งแท้เอา อย่า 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 <laughs> มื้อนี้หนุ่มอุบลลืมนะครับ โอ้ย ลืมกรรไกร เอาเล็บมา ฮะ ปลดแบบง่ายๆครับพี่น้องครับ ลืมครับ ปลดบ่ยากครับ นี่ นี่ ลงไป ลงไป นี่ แต้มที่ 6 หกแต้มแล้วครับพี่น้อง หกแต้มแล้ว หกแต้มแล้วครับ อ่ะ อันนี้เทคนิคต่อไปนะครับพี่น้อง ของหนุ่มอุบลคือถ้าบ่วงมันถืกแล้วนะครับ หนุ่มอุบลจะปลดออกเลยนะครับ ปลดถิ่มเลยนะครับนี่ เอาบ่วงถิ่มเลย ไปใส่รอบหน้ามันก็ใส่บ่ได้นะครับ เพราะว่ามันเบี้ยวแล้ว เอาหาเอาบ่วงใหม่มาใส่นะครับพี่น้อง อ่ะ ไปพ้อกันอีกสองสามหลังนะครับพี่น้องครับ อีกสองสามหลัง ว่าจะได้เพิ่มบ่ ไปลุ้นกันครับ ใกล้จะหลังสุดท้ายแล้วครับ เอ้า อิหยังล่ะ ดิ้น ดิ้นอยู่นั่นพี่น้องครับ อู้ ดิ้นอยู่กลางไฮ่นาเลย ตัวบักใหญ่เลยบาดนี้ อู้ แบบใหญ่เลยครับ แบบใหญ่เลยนี่ หมานอีกแล้วครับ หมานอีกแล้ว นี่แต้มที่ 7 เลยนี่ โอ้ นี่ใส่หม่องเทิงๆนี่นะครับพี่น้อง นี่ อู้ ผมบักใหญ่เลยบาดนี้ แบบใหญ่เลยครับ อ้าย อู้ หมาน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 ครับ หมานหมานอีกแล้ว เบอร์ 12 ทำงานอีกแล้วครับท่าน โอ้ สุดยอดเลยครับพี่น้องครับ ไปลงไป โอ้ เจ็ดแต้มแล้วครับพี่น้อง <laughs> สิเต็มถุงแล้ว เจ็ดแต้ม เจ็ดแต้ม ถือว่าหมานครับมื้อนี้ ถือว่าหมานครับ โอ้ย หลังสุดท้ายแล้วนะครับ หลังสุดท้ายพอดีนะครับพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณครับพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ถือว่าหมานอยู่นะครับ ขอบบุญขอบคุณมากๆ นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อ สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้ามักคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำนะครับ ขอบบุญขอบคุณครับ สำหรับมื้อนี้พบพ้อกันใหม่คลิปหน้า พบพ้อกันใหม่ EP หน้า สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ